จะนัดคุย
คืออะไรจะจะคุยกับเขาเหรอ
นัดคุยอะใช่ครับเขาบอกจะนัดคุยนัดคุยอะครับเรียกเรียกให้คนหนึ่งได้ไหมครับ
สวยไปเล่
เนี่ยผมมาคุยแล้วเนี่ย
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรทักเขาเลย
อ๋อโอเคครับ
เอ้ยหลุยหรือเปล่า
อ๋อ
เอาหลุยเพื่อนมาดิ
อ๋อดีดีดีออเหรอ
ใช่ ก็เห็นหลุยในทวิตไม่เปิดกระเป๋าไม่ได้เหรอ
อ๋อ ทำอะไรอ่ะเพื่อน
เอามาหาเพื่อนนะเพื่อนมาหาก็เลยมารับ
อ๋อ
หลุยทำอะไรอะเพื่อน
อื้อหือ
คุย มีเรื่อง
หลุย มีเรื่องอีกแล้ว
ใช่เพื่อน
วันแรกที่เจอหลุยก็มีเรื่องวันนี้มีอีกแล้วเหรอ
ใช่เพื่อนมีเรื่องเรื่องใหญ่เลยอ่ะ
หลุย หลุยเกเรทำไมอะ
เพื่อนมีตังค์ให้เราปะ
ฮะ เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
แสนเดียวเราติดบินอยู่เพื่อน
แล้วไหนบอกว่าเราป๊าป๊าเจอป๊าป๊าหรือยังอะ
ไม่มากไม่มาก
ไม่เจอ
อ๋อ ยังเลยอ่ะ เพื่อนมีเงินไหมอ่ะตอนนี้ตัวคนเดียวอ่ะ
<laughs>
แย่ว่ะแสนเดียวเพื่อนเลข หกเจ็ดแปด
งั้นเราถามคำเดียวหลุยจะคืนเราไหม
คืนคืนอยู่แล้วยืมก็ต้องคืนป่ะ
เลขอะไร
หกเจ็ดแปดเพื่อน อุ้ย ขอบคุณครับ
คือวันไหนเพื่อน
ดีครับ
ก็เดี๋ยวฟาร์มคืนตอนนี้
หลุย
ทำงานวนได้ หลายวันละ
จะฟาร์มด้วยเหรอ
ไม่เพื่อนเพื่อนผมขยันเพื่อนผมฟ้าเพื่อนผมฟ้า
ฟาร์มฟาร์ม
แต่แค่ช่วงนี้มันช็อตอะมันโดนบินอะไรเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปนั่งตกปลาต่อ
หลุย หลุย
ฟาร์มเป็น
หลุยก็ทำตัวดีๆห้ามเกเร
เหรอครับติดต่ออะไรหรือเปล่า
ใช่หลุยไม่เคยเกเรอยู่แล้ว
โอเค ไม่น่ามี
เพื่อนก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
ได้ จะหาตังค์มาดูแลหลุยนี่แหละเพื่อน
โอ้ขอบคุณมากเพื่อนหาตังค์มาดูแลเราอะ
โหโคตรใจดีอ่ะ
อืม
โอ้สเปคเลยปะเนี่ย
รักสุด
เอาสุดเลยวะอันนี้เอาสุดเลยวะ
ขอบคุณมากเพื่อนแสนหนึ่งเดี๋ยวเราหามาคืนนะ
โอเค โอเค วันไหนล่ะ
วันหน้าวันหน้าวันหน้าไม่ใช่วันนี้วัน
โอเค
นี้ยังไม่มี
หลุยทำตัวดีๆนะเพื่อน หาติดบินอีก มันเยอะน่ะ
ได้เพื่อนก็เราโดนรังแกอ่ะก็
กระทืบมันเลย
พี่พี่นายน้องนายอะไรชื่อดาฟที่อยู่ UF อะมารังแกเราเนี่ย
โอ๊ย อ้าว คืออะไร
เฮ้ยเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วสวยเขาเรียกแล้วสวยสวยสวย
โอ้ย
ถูกไหม
อ้าว เพื่อนมีปัญหากับ
มีเรื่อง
UF หรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนจะเลือกอะไรอ่ะเลือก เลือก UF ก็ได้นะไม่ต้องเลือกเราก็ได้
ไม่เป็นไรเราจะอยู่ตรงกลาง
โอ้โห
ศึกนี้ตรงกลางตรงกลางมีไม่ได้ครับศึกเนี่ย
อยู่ตรงเราได้ปะ
เราอยู่ข้างหลุยเพื่อน
โอ้ย
ข้างเราใช่ปะ
ฝากฟาร์มแทนด้วยนะ
เรามีเรื่องก็ โทรหาใครอะ
ไว้ก่อนนะลูกแป๊บนึง
อ่ะมีลูกด้วยเหรอ
ใช่ ลูกสองคน นิดหรือยุ่งอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้นะ
เอ๋ ได้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราเข้ามาหาใหม่
โอเค ดูแลตัวเองด้วยครับ
ดูแลอยู่แล้วครับ อุ้ยไอติ่มมาไอติ่มป้าป๊า
หึ
ใช่เหรอผิวสีเปล่า ไม่น่าใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่
โคตรเหมือนมองไกลๆนึกว่าใช่
มั่วเพื่อโอ้
ถ้าเรือเขาไม่ไม้ต้องทำไงครับ
น่าจะต้องรอ เขาน่าจะยังไม่เข้าเปล่า
แสนหนึ่งนี้เยอะป่าวะบุ๊ก
เยอะดีเฮีย
เดี๋ยวเราประกาศเรียกเรื่อย
ใช่หรอ
มึงเจอเขามึงก็บอกว่าขอแสนหนึ่งครับขอแสนหนึ่งบอกเนี่ยเรื่อยๆรวยนะเออ
ใช่หรอ
โอ้แกก็ปล่อยโสเกิน
ของงอมเลยทีเนี้ย
เพื่อนไปแล้วเพื่อน
โอเคคุยกันดีๆเพื่อน
อ้าว
คุยไม่ดีอ่ะ เพื่อนแกด่าเรายับเลยอ่ะ
มัน
เออ
อืมเออ ด่าคืนดีด่าคืน
โอ้เราไม่ด่าคนเรา เราด่าด่าแค่คนเดียวดิด่าไอติ๋มอ่ะ
ใช่
ไอติ่มไอติ่มคือใคร
เคยติดไหม
ไอติ๋มก็คือไอติ๋ม
เขาทำอะไรเพื่อนอ่ะ
พี่ผมรับพี่โทรแบบโอเคครับ
คือ เขาบอกว่า สี่สองป้าสี่สองป้าแล้วเขาก็แพ้เราอะเพื่อนแล้วเขาก็ไปฟ้องแก๊งแล้วเขาก็เอาแก๊งมาตีเราอ่ะ
มีได้ไงอ่ะ
เออได้ไงอ่ะมันทำได้ไงอ่ะมันทำได้หรอเอ้ย
ไอ้ไข่น้อยเพื่อนมึงป่ะ
มาแล้วปะ นี่เลยเดี๋ยวเจอต้นตำรับดีจีหน่อย มา
<laughs> โดนตัวนี้อีกเนาะโดนตัวนี้ปั่นนี่หัวเสียเนี่ย
โอ้ตัวนี้ต้นตำรับดีจีเลยอ่ะ
เพื่อนเคลียร์บินแล้วใช่ไหม
เคลียร์แล้วไม่ได้เงินเพื่อนนี่แย่เลยเนี่ย
โอ๊ะฮะ
เฮ้ยโทษเพื่อน โทษโทษเพื่อนโทษเพื่อนโทษเพื่อนมองไม่เห็น
ว่าไทยคานก็มีเบรก
โอเคเพื่อน
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
โอเคเพื่อนไว้เพื่อนมีเพื่อนค่อยคืนเรา
ได้เดี๋ยวเราหามาคืนเพื่อนแต่อาจจะยืมเพิ่มนะ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไอ้ไข่แป๊บไปรับไปรับแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขอบคุณมากครับ
โอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
เพื่อน
โอเคครับ
ไม่ได้เพื่อนนี่แย่เลยเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่หรอ
มันจะมาไงวะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ คานมา วันนั้นบอกเราว่าอะไร
วันไหนวันไหน
มันมันมันบอกให้เราเรียกว่าอะไรนะเรียกใครมาแล้ว
เอ้ยพวกนั้นนะ
<laughs> เรียกพี่เรียกน้อง
เรียกทางโคบหนึ่งมาบอก
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวกูเรียกมาจริงเดี๋ยว อันนี้ยังไม่มาทั้งโคตรนะ
เย้แม่งยืนแทนเลยว่ะโ
เย้ต่อชมพู
โอ
ห
ด้วย
้ย
เยสเฮ้ย
โอ้
โอ้ยพี่โคตรตึงอ่ะ
อันนี้พี่พี่ยืนแทนเลยเหรอเฮ้ย
ปักปักใช่ลอย
ไอ้
พี่ยืนแทนเลยเหรอพี่
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปดู เอฟ เค นี่อ่ะตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่งนี่ กูแทงมาแล้วกูบอกมาได้วะ นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวกูรู้แล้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 ว กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
คนได้หนึ่งร้อยผมจะขอทั่วนี้เลย
ตัวแซดไงโง่
มันปรับไม่ได้พี่บอกแล้วเมื่อวานอ่ะมันมันปรับไม่ได้
ตัวแซดกูมันเปลี่ยนไม่ได้
ไปที่ตั้งค่า FiveM
เอฟ สิบเอ็ดเปล่า
ตั้งค่า FiveM แล้วไงต่อ
ไม่ มันไม่ขอโทษ
พื้นที่มันไม่มีเจ้าของอะเนาะ